คุณหมอคะทำไม Ulthera แพงกว่า HIFU คะ
จริงๆ Ulthera เป็น HIFU เหมือนกันนะ HIFU เนี่ยก็คือการที่เราใช้คลื่นเสียงอัลตราซาวด์แล้วก็ให้มันส่งคลื่นเสียงผ่านผิวข้างบนแล้วลงไปทำให้ใต้ผิวร้อนแล้วเกิดการหดตัวแล้วทำให้เกิดการยกกระชับเกิดขึ้นนะคะทีนี้ Ulthera นี่เป็น HIFU แบบเครื่องแรกๆเลยที่ผลิตขึ้นมาแล้วก็แต่ Ulthera มันเหนือกว่า HIFU ทั่วไปตรงที่หัวของ Ulthera เนี่ยจะมีอัลตราซาวด์ติดเอาไว้ด้วย คือถ้าคุณหมอเขาวางหัว Ulthera ไปที่หน้าของคนไข้เนี่ย มันจะมีหน้าจอแสดงผลที่บอกว่าอ๋อคนนี้นะ ชั้นหนังหนาเท่านี้ชั้นไขมันหนาเท่านี้อะไรเงี้ยชั้น SMAS ที่เราต้องการจะทำให้มันหดแล้วหน้ายกเนี่ยอยู่ลึกเท่านี้นะ มันเหมือนเล็งแล้วยิงถ้าหมอเปรียบเทียบ Ulthera จะเหมือนปืน sniper <laughs> ที่มันมีจุดแดงๆนะแล้วแบบเราเล็งแล้วแบบอยู่กลางกระหม่อมแล้ว นัดเดียวจอดอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น Ulthera เป็นเพราะเรามองเห็นแล้วเราเล็งให้แม่นแล้วเราก็ยิงให้โดนเพราะฉะนั้นทุกช็อตของ Ulthera เนี่ยจะแบบ คุ้มค่าเพราะว่าอะไรโดนแน่ๆอะไรเงี้ยเพราะถ้าไม่โดนเราก็ไม่ยิง นอกจากเรื่องของประสิทธิภาพที่มันยิงแล้วโดนแน่ๆเนี่ยก็คือเรื่องของความปลอดภัยด้วยเพราะว่าบางทีเราไม่สามารถเดาได้หรอกว่าคนไข้คนนี้ผิวหนาเท่าไหร่แล้วถ้าเรายิงทะลุ หรือยิงเลยโครงสร้างที่เราต้องการเนี่ย ใต้ต่อคือ เมื่อมันลึกเกินไปมันอาจจะไปโดนพวกเส้นเลือดหรือเส้นประสาทที่สำคัญซึ่งอาจจะทำให้คนไข้เนี่ยเกิดหลังยิงเสร็จหน้าเบี้ยว ฟกช้ำหรืออะไรเงี้ยเป็นภาวะแทรกซ้อนที่ตามมาแล้วก็รักษาได้ยากด้วยนะคะนั้น Ulthera มันก็เลยปลอดภัยแม่นยำปลอดภัยมีประสิทธิภาพสูงในขณะที่ HIFU อื่นๆเขาจะไม่มีหัวอัลตราซาวด์ติดที่หัวเพราะว่า Ulthera จดลิขสิทธิ์เนาะไม่มีใครสามารถที่จะอัลตราซาวด์ติดที่หัวได้เหมือนกับ Ulthera อีกแล้วเนาะงั้นเครื่อง HIFU เครื่องอื่นๆในท้องตลาดเนี่ยจะไม่มีการมองเห็นก่อนที่จะยิง เลยทำให้ต้องเดาเอา เดาเอาทีนี้เดาเอาแล้วยังไงมันก็จะคล้ายๆกับกราดยิง <laughs> แบบว่าเหมือนปืนลูกซองอ่ะ ยิงไปเถอะมันเดี๋ยวก็จะโดนสักนัดนึงอ่ะเพราะนั้นการกราดยิงก็อาจจะต้องใช้จำนวนช็อตที่มากขึ้นเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่เท่ากันกับ Ulthera ที่ช็อตน้อยกว่านะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องประสิทธิภาพหรืออะไรไม่เท่าไหร่แต่เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยสำคัญที่สุดถ้าเรากราดยิงเรารู้ได้ไงว่าเราไม่ยิงเราจะไปยิงโดนไอ้แบบอวัยวะสำคัญอะไรหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้น Ulthera เลยที่มันแพงเพราะว่าเทคโนโลยีเขาแพงแล้วก็การที่หัวมีหัวอัลตราซาวด์ติดอยู่ด้วยเนี่ยก็เป็นแบบ มันทำได้ยากแล้วมันก็ราคาสูงนะคะงั้นถ้าเกิดใคร อยากจะยิงด้วยปืน sniper ก็ต้องเป็น Ulthera ไม่อยากยิงซีซัวแบบเสียช็อตไปทั่วเนาะ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีด้วยในขณะที่ HIFU พลังงานก็จะต่ำกว่ายิงก็แบบกราดยิงไปทั่วโดนบ้างไม่โดนบ้างนะเจ็บตัวอาจจะไม่คุ้มหรือเปล่านะคะอันนี้คือความแตกต่าง